สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ เป็นคลิปที่สองค่ะ ของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะมี FC เนาะค่ะ เพิ่นให้เลขมาเนาะคุณแม่เนาะเพิ่นให้เลขมาสามตัวเพิ่นให้มาเสี่ยงให้แม่ค่ำนี่ละเสี่ยง
ค่ะ
เพราะว่าแม่ค่ำเป็นผู้ที่ฝันแม่น เพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
ลาคุณแม่ว่าฝันดีแฮงว่าซั่น
ฝันดีแห้งแล้วล่ะเพิ่นมีผู้บ่าวผู้บ่าวนั่นผู้บ่าวเก่าๆแต่เก่าๆพุ่นละ
ค่ะ
มานำเพิ่นว่าอุ้ยนำแต่โดนแล้วก็บ่เห็น แต่กี้ก็นำอยู่ตลอดก็บ่เห็นเพิ่นว่า
ค่ะ
นำมาแม่ก็เลยว่านำมาอีหยังนำมาตัวแต่กี้ว่าสินอนนำแต่กี้ก็ยังบ่ได้นอนได้แต่เป็นสาวสิมานอนนำตอนเฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ยอย่านอนเถอะก็เลยว่ามีแล้วล่ะมีอันครูนอนแล้วก็เลยว่าบ่บ่อันนี้ก็นอนเฝ้าซื่อๆดอกเพิ่นว่า
อืม
นอนเฝ้าซื่อๆบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้คืนรุ่นนี่มาก็มาฝันอีก เสียงตัวนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่า เด็กน้อยนั่นเด็กน้อยมาถาเอาวานเอาโปรยท่านโปรยท่าน
ค่ะ
เทวดาเพิ่นว่าเทวดาสิโปรยท่านได้ย่ายเพิ่นว่า
อืม
แม่เก็บได้หลายกว่าหมู่เก็บได้หลายกว่าเพิ่นเลขสองหลุมนี่เขาแท้
คิดว่าเขาแท้อุ๊ยขนหัวลุกค่ะท่านผู้ชม
คิดว่าเขา คนจีบ
เพราะว่า เพราะว่าเสี่ยงสองเทื่อ
ค่ะ
เลขตัวเก่ากับฝันดีทั้งสองเทื่อเลย
ฝันดีทั้งสองเสือ เพราะว่าเลขเจ้าของกับเจ็ดเก้าสาม
ค่ะ
เลขเชียงใหม่นี่ก็หกเก้าสาม
อืม
ฝันว่าเทวดาเด็กหน่อยมันว่าย่ายย่ายถาเอาเด้อเทวดาเพิ่นน่ะเอาหกสาม
ขนหัวลุกเนาะค่ะ คุณแม่ขนหัวลุก
เพิ่นว่าอันเทวดาเพิ่นสิมาโปรยท่านเอาไว้ถ้าเฮ็ดขวนถงเด้อเพิ่นว่าได้หลายแห่งดีเพิ่นว่า
โอ
แม่ก็กวดเอากวดเอาที่ละเพิ่นวานลงมากวดเอากวดเอาโอ้ยเพิ่นว่าบ่ได้หลายซ้ำยายซ้ำมันมีหลุดอยู่เด้อเพิ่นว่า
้ อืม
ได้ได้น้อยกว่ายายยายนับเบิ่งล่ะบ่บ่นับดอกสิเอาไปไว้เชื่องไว้เลยว่า
โอ
ก็เอาไปเชื่องไว้เลย
้
ก็ใส่ถุงผ้าไว้
อืม กวดเอา กวดเอาเลย
กวดเอากวดเอาก็เต็งไว้ทับไว้ทีละบ่ให้เขาเห็นโอ้ยอันนับให้ผมเบิ่งแหน่มันว่าเด็กน้อยบ่แม่บ่นับดอกก็เลยว่านะหากว่าเพิ่นเพิ่นว่าอันเอาไว้ถ้าเฮ็ดขวนถุง
โอ้
คิดว่ามันหมานนะ
คิดว่ามาแท้แม่นบ่คุณแม่
มา มาแท้ละสองหลุมนี่
อืมเพิ่นให้มาเสี่ยงตัวใดคุณแม่
หกเจ็ดหกหกเก้าสาม
หกเก้าสามเป็นเลขที่ FC ฝากมาเนาะเพิ่นฝากมาให้แม่ค่ำเสี่ยง
ค่ะ
เลขสามตัวเพิ่นว่าเสี่ยงให้แน่เพิ่นว่าค่ะ ว่าแม่ค่ำนี่สิฝันจังใดเพิ่นว่าเสี่ยงเลขสามตัวนี่เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่ค่ำนี่ฝันดีแห้งว่าซั่นฝันอยู่สองเทื่อว่าซั่น
ครับ
เทื่อแรกนี่ฝันว่าผู้บ่าว
ผู้บ่าวเก่า
ผู้บ่าวเก่านี่นำหา
นำหา
นำมาโดนแล้วว่าซั่น
นำมาโดนแล้วบ่ได้นอนนำจักเทื่อเพิ่นว่าบ่ได้นอนแล้วก็เลยว่ามีครูนอนแล้วพอบ้านก็มี
อืม ค่ะ
แล้วเบิ่งเขานอนตาเหลือมงงๆอยู่จักสิให้นอนนำจั่งใดโตก็เลยว่านะบ่
ค่ะ
ครับ
นอนเฝ้าซื่อๆนอนมันก็นอนซื่อๆ
โอ้ก็มานอนอยู่นี่นี่
นอนอยู่นี่ย้อนคนละข้างก็ยังว่าก็พอบ้านแม่น
นอนอยู่เรือน นอนเฝ้าบ้านเลขที่ของคุณแม่กะ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
39 อ้าว ขอเพิ่มเติมจักเล็กน้อยเนาะ อายุคุณแม่จักปีน้อ
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่
63
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่เด้อค่ะอายุแม่ค่ำเนาะค่ะอย่าลืมว่าเก้ากับหกนี่เป็นตัวเดียวกันเนาะคุณแม่
ครับ ครับ
ค่ะ
อาจสิกลับหัวก็ได้เนาะค่ะ มันมักเป็นแนวนั้นค่ะ
แม่น
คุณแม่นี่ ฝันดีทั้งสองคลิปทั้งทั้งสองฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝันดีทั้งสองฝัน คุณแม่ว่าเลขนี่
ฝันก่อนนี่ก็ฝันว่าได้หอขี่รถเจ้าของหอขึ้น
อืม
ค่ะ
ผู้หอขึ้นละ
คลิป คลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะคลิปแรกฝันว่าได้ขี่รถ
เนินเขา
ค่ะ
ขึ้นหอ ขึ้น
แต่ก็อย่าลืมตัวเลขตัวเลขคลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะ
ภูขึ้นผาไปบัดนี้
ค่ะ
เจ็ดเก้าสามเพิ่มเพิ่มเติมมากก็คือหกเก้าสามเนาะค่ะหกเก้าสามก็ไปตัดเลนเอาเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าก็อย่าลืมตัดกลับหมุนเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ถ้าซื้อนี่ต้องตัดกลับหมุนนำมาสั่นพลาดเนาะคุณแม่เนาะ
ว่าเจ้าของว่าหันน่ะว่าตัด
ครับ
ค่ะ
ว่าตัดอยากได้สามตัวนี้บอกว่า
อืม
ค่ะ
ได้นะ
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงเนาะค่ะ ที่เว้าคุยกัน
ค่ะ
เพราะว่า
แม่น
ถ้าให้เลขสามตัวมานี่
อย่าลืมตัดเนาะอย่าลืมตัดครับ
การซื้อต้องตัดกับหมุนนำเนาะค่ะ กันไว้เพราะว่าบางเทื่อนี่มันสิออกตัวตัวกลับก็มี
ค่ะ ตู้กราบก็มี
บางเทื่อก็ออกตัวหมุนก็มี
แม่น
ค่ะทะหน้าท้ายเนาะค่ะ
แม่น
หน้ากับท้ายนี่ อาจสิประกบกันออกก็มีเนาะส่วนมากค่ะ ตรงๆนี่ก็มีอยู่แต่ก็หายากเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
แม่น
ส่วนมากเพิ่นก็สิบางๆไว้แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ผู้ใดตัดกับหมุนก็สิได้เนาะคุณแม่ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นี่คุณแม่เพิ่นให้มาก็คือเจ็ดเก้าสามเลขตัวเก่ามานำเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็หก
หก
เก้าสาม
หกเก้าสามนี่เลขเพิ่นให้เสี่ยงเคซี่เพิ่นให้เสี่ยง
ค่ะ
ก็ฝันดีทั้งสองทั้งสองเสี่ยง
ค่ะ
ครับ
ฝันฝันที่ว่ามาฝันคืนที่สองนี่ล่าสุดนี่ คุณแม่ฝันเห็นเทวดาแม่นบ่คุณแม่
เทวดาเด็กหน่อยมันว่ายายยายเบิ่งเบิ่งเทวดาเพิ่นสิมาโปรยทาน
บัดนี้เห็นเห็นตูเพิ่นบ่
เห็นแล้วเนาะเห็นคือเก่าแบบเก่าเลื่อมๆแบบ
อืม เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ว้าวเทวดากับผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายโปรยทานเพิ่นว่า อันยายสิได้หลายกว่าผมหรือผมสิได้หลายกว่ายายบัดนี้แม่ก็กวดเอากวดเอากวดได้หลายกว่าเพิ่นบัดนี้นับให้เบิ่งแหน่นะบ่บ่นับเอาเอาเพิ่นน่ะว่าไว้เฮ็ดขวัญถุงก็เลยเอาหอบหอบเข้าถุงเลยนะ
อื
ถุงผ้ายถุงผ้ายแบบนี้หอบเอาหอบเอา
ม บาดนี้เด็กน้อยนี่จักคนที่มาขอ
เล็กน้อยคนเดียว
เด็กน้อยผู้เดียว
ผู้เดียวมันสิเอาแข่งกัน
มาขอเบิง
มันสิเอาแข่งกัน
มาขอเบิง เหรียญของคุณแม่
แม่น
อืม เด็กน้อยผู้เดียวค่ะ เทวดาก็องค์เดียว
องค์เดียว
สรุปแล้วมีสามคนอยู่นำกัน มีเทวดาองค์หนึ่งมีคุณแม่แล้วก็มีเด็กน้อย
สามคน แม่
ก็คืออยู่ในหันละ
อยู่นำกัน
อื แต่ว่าให้ตีตัวเลขนี้คุณแม่สิตีให้บ่
บ่ฮู้จักสิโตสิตีดอก
อืม แต่ว่าสิเอาเลขเสียงจากฝันนี่ละ
เอาเลขเที่ยงนี่ล่ะ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากตีเพิ่มก็ให้เพิ่นตีเอาเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
ฟังความฝันแล้วก็ตีเพิ่มเอาเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขคุณแม่เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ก็คือ793กับ693เนาะค่ะ
ค่ะ
เลข3ตัว2ขุมตัดกับหมุนเอาค่ะ ถ้าผู้ใดมักอายุของคุณแม่ก็63อย่าง64เนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแอดก็สิติดไว้ให้นำเนาะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อายุของคุณแม่ก็สำคัญ เพราะว่าเพิ่นได้เนาะค่ะ
ได้ ได้ตลอด
ฝันยามใดก็มีแต่ได้แต่ส่วนมาก ถ้าผู้ใดฝันว่าได้นั่นได้นี่ มีคนเอานั่นเอานี่มาให้เลขสิมาอายุเนาะคุณแม่เนาะค่ะ ตัวอื่นอาจสิเป็นตัวมาบางหน้า
ตัวสำรอง
ค่ะ แต่ว่าอายุนี่สำคัญค่ะ ก็คืออาจจะมาอายุของเพิ่นแต่บ่ฮู้ว่าสิมา63หรือ64เนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะที่สาวหนิงเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่คุณแม่มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ขอขอบคุณคุณพัฒน์หลายๆที่ ฝากค่าหมากค่าผู้ให้แม่ ขอให้โศกๆมันๆลำๆรวยๆถูกหวยน้ำแม่ทุกครั้งทุกครั้ง
ค่ะ แล้วก็ให้ FC ท่านอื่นนำค่ะ
ให้ FC ท่านอื่นมีรวยเงินรวยทอง มีเงินเป็นกองมีทองเป็นหาบสา
อืม
ครับ
ธุ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับสาธุคุณแม่ครับสาธุ
ค่ะขอให้คุณพัฒน์เนาะค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
FC แม่ค่ำที่เพิ่นมีโชคกับแม่ค่ำตลอดเนาะค่ะ แล้วก็ FC ท่านอื่นที่กำลังเข้ามารับชมหรือว่าเข้ามารับชมประจำเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลกับคุณแม่ทุกๆงวดเนาะค่ะขอให้ดวงสมพงษ์กันเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ได้เงินล้านเนาะค่ะ คุณแม่
มีเงินเป็นกองมีทองเป็นหาบ
ให้มีโชคค่ะ ค่ะ ขอให้มีโชคกันทุกๆคนค่ะ
หมานหมานเงินไหลกองทองไหลเขาเงินข้ามเจ้าไหลมาอย่าสุขาดจกขังใดก็ได้จกขังขวาก็ได้จกขังซ้ายก็ได้มีทางแต่เงินเด้อ
ค่ะ สา
สาธ
ธุ
สา
ุ
สาธุ สาธุค่ะ
ธุคุณแม่เนาะคุณแม่ให้พรแล้ว
ค่ะ
ครับอ่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ค่ำได้หลายค่ะบ่แพงแนวทาง ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณแม่ค่ำครับ ครับผมมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำของเฮาครับ คลิปที่สองกับผมต่อเนื่องจากคลิปแรกครับ คลิปแรกคุณแม่ค่ำฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเนินเพิ่นมาครับขึ้นเนินขึ้นเขาเนาะครับเนาะเพิ่นขายเป็นป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มาครับผม793 793 อายุของแม่ค่ำ63 อย่าง 64 ครับผมฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์คลิปนี้แม่ค่ำเพิ่นเสี่ยงเลขครับผมมี FC เอาแนวทางตัวเลขมาให้คุณแม่นอนเสี่ยงไต่หมอนครับผม 693 ฝันเห็นเทวดาว่าซั่นครับ ฝันเห็นเทวดาหน่อยเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็มั่นใจว่าเลขตัวนี้ คือจะมาเพิ่นว่า เป็นตัวเลข 693 693 ที่ FC เอามาให้เสี่ยงเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็ให้เป็นตัวนี้เลยเพิ่นว่าครับ 693 แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากตีเพิ่มเติมก็สามารถตีได้เนาะครับเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นแนวทางเพิ่มเติมได้ครับผมแต่ว่าสำหรับคุณแม่เพิ่นให้เป็นตัวเลข 693 693 เป็นตัวเลขที่ FC เพิ่นเอามาให้เสี่ยง ส่วน 793 เป็นเลขป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณแม่เพิ่นฝันในคลิปแรกเนาะครับเนาะฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาเพิ่นว่าครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่ครับเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำของเฮาคลิปที่ 2 ครับผม ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทอง สุขุสุขคนครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบพระคุณครับ